ไอ้ยี่ฝรัเมมพีน้องมื่อนี้สีองค์ไอ้หลังสีอาโศมจากหน้าบุญธรรมเนาะไปให้ลุงแวดครับขอคมนาะเมย์ใหญ่กับกำลังพันของแสีบพี่น้องอาหารเส่าของเมย์ใหญ่เอากระสีไปเอาโคมไปให้กันเลยพี่น้องนี่ก็เป็นหนทางบ้านไอหลังพี่น้องแก่สีรีวิวไป หาเที่ยนนุ่งแหวนเนะเาะแฮรลร่ันครับรถมนันนี่แลวอยากสนมาเยอะมาบรีกรดให้เรา ใกล้เสียฮอดเทียนลุงแว่นเลยเนาะมาลักบ้านมองเก่าพี่น้องมองการบ้านนะาเนาะแล้วแล้วไอ้ลันยังยังไปนในสาประตูแหลมบ่ไอ้ลันเพิ่นอยากซิ่งแล้วพี่น้องขับอ่อนอ่อนนะหมักซิ่งพี่น้อง <laughs> ว่ายก,กันเสิยเนาะพี่น้อง กันกเหือนไ,ไอ้ลันจะหลดลงก่อนไอ้ลันตอนนี้ก็หันที่อนลุงแวนแน่นะพ่อแม,นอม,นอมอ่นือกไอ้ลันเป็นคนเอาหายนอกอลันมาเป็นคืออ้วนแท้ไ <c oughs> ปนอ,อเฝ่นก็อยู่ในเหียน เพิ่นเพินขึ้น,นเอาไฟสายหนออ่อยพีน่น้องบอว่า,าไฟสายหนออ่อยหมื่นนะให้เพิ่นซื้อมาอไปซื้อมาลองหน่อพีนอ่น้องตอนนี้กำมามอบให้ลุงแว่นเดินหน่อพี่น้องออออสบายดีดหรอือเปล่าเข้าไปสบายดีเลยสบายดีดดอ่ะพี่แม ไอลังมหมาะองห้่ที่สึ่เมื่วานนี้น้องพี่น้องโดยเป็นโคมจากน้ำบนธรรมเอลังาพราอผมพใจทำลายเลยนาเอ้ยคือขาดองไห้ใส่โค้มก็ไใส้น้อยไอลันหองไอลันองม่ก่อนได้เงิเลยไอลันก็แสงตัวหนึ่งนะลันกเปาง เดหุ้มในน้อพี่น้องสื้อทานขนาดสองเอเอมาเนาะโดยกาแมปคือกันโดยยังก็ขึ้นกเห็นอยู่ไ่กัเป็นโคมเป็นกระดาษหับแหละเดินนดย ครบบมีสายสากมียังไงรู้ป่สายสากโทรศัพท์สายโทรศัพท์ก็ได้เลยนะโดยเอากล่องนี้คือมีสายสากอันเดียวไอรันมันมีอันเดียวเลยแต่ละกล่องแต่ละกล่องมีสามเนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเสียเอาขึ้นมาให้ใหม่เนาะไอรันเป็นลงจกออกพี่น้องไปไอรันไปเฮือนฟอคอมต่อเนาะพี่นี่ โดยอันนี้มาอเทีอนพอคอมเลยน้องพี่น้องจอดนี่แล้วไอลันอยากจะขับไปหอดูคันใดเลยบ่ไอลันเนี่มาฮอเทีอนพอคอมเลยน้องพี่น้องนั่ไม่เท่าเนาะ เป็นอันนี้เลยนะนะนอ๋ออันนี้เป็นอยู่ใกล้ๆนี่เนาะไปใช่ไอรันตอนนี้แกลงมาหอดพอความเลยเนาะเนาะเป็นไก่กำลังาอยู่ เป็นโคมหนึ่งหัวไปใส่บ้างด้วยไอรันบันเป็นลืมสายสากอีกแล้วบอสสบายดีโดยหลังเนาะตัวหลังไหลังคนอินดี้โดยมีสายสากบ่ไอรันอ๋อมีขบเนาะตอนนี้ของลุงเกร่งลุงกินนี่บ่มีสายสากพอ กล่องให้พป็นใต้เบ่งยังบ่ในเกดันนี้บ่มีฐานเขาไเมาเอใส่เลยสาวนี่ไปใสกระใส่ฐานมาให้เพื้นเลยพี่น้องไปสือฐานวานนี่หรือใบใส่บ่ใส่แล้วบ่พป็นฟ้ากงเปาพว่นวา้เอามาให้นาะ กำลังต้งลังไต้ังหุงบตันหงได้ปะบเลังบ่อใหได้แก้ทานมาจากบโดยเอรันนี่พีแกะทั้งพีบ่พีทานทานข้าใส่อนามาได้เนี่ยกนี่ สงสัยยังบ่ชในแกทานเมนอิลิสผังคอนเกอแก้ทานแล้วก็ส่องคอนทานด้วยเนี่ยฝาโคมกับมาหอดผอคอมไรเด้อร์นะหอดแล้วหอดแล้วเนาะตอนนี้ผอคอมกำลังต้องการแสงสว่างว่างง,งงมเขางมคำงมืดมัดเข่าช่วงนี้เอยมีการซูม,มการซูม,ม,มได้ก่ะขอขอบขุณใจทางนายใหญ่จะดีลายเด้อที่ฝากโคมให้ผอคอม ได้ก็ควรอยู่ดีไม่แห้งความเจ็บได้ความไข่จะมีถึงได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ไอ้ยหลังคนดีเด้อพี่น้องเด้อคอย่นผ่านอะไรคอยผลเนี่ยหอดจุดไม้ของเพิ่นนะครับเพิ่นสำเร็จได้ไวในขอขอบใจหลายๆเดินมานี้กาสิไปเฮือนไอ้โบไอหนัดต่อพี่น้องสวัสดีกับกำลังลงเฮือนไาไอ้โบพี่น้องนี่ก็เป็นเฮือนของไอหลังนะ ไอ้ลันพาสิ่งตามเคยพี่น้องช <ım Laser> ่วงนี้ก็ะยังไม่เศร้ากับอากาศหนาวเนี่ยพี่น้องไอ้ลันเ็นก็เลยใส่เสื้อตัวบักนานาเนาะกสสื้อผาเทียนไอโบไอ้นักแล้วพี่น้องแน่ไอ้ลันคุมกับโอ่อนหายเนาะมือใหม่ขับรถพี่น้องกขอทษขออไฟหลยๆเดอพ่อไม่พี่น้อง ก็อยากสั่นแน่เนาะพอไม่กันสั่นกันยังมาบ่ฮอดพี่น้องไอ้นัดกับไอ้โบนี่มีท่อไฟสายอยู่เนาะพี่น้องไอรันก่อนก่อนก็ได้ไอรนจะได้ซิกเลยไยักเลยในไอ้รันนี่ไอ้โบเลยเนาะพี่น้องไอ้รัน,นพนยังกินยังบมดนี่ฟื่นน่นนะ กินขักเพื่น้องกะไอหนัดกับไอโบก็อยู่น้ากันเลยพี่น้องพี่มาพี่ก็ได้ไอลันลาศิวินหัวเลยเนาะลายยางน้ำตอนนี้ไอลันกะได้เอาของมาหอดเลยเนาะไอมีก้อยโบขอบใจหนักบนทางนะบุญทาไอล่างหลายๆเด้อพี่น้องนิเพี่น้อง กําจ่ายแรงบนท้องไอหลังละลายเด้อการลองไก่เบิ้งเถื่อะว่าใส่ถ่านให้ได้กะรสองนี้ยังบุกหักให้ได้ด้วยเฮ้ยบุกแล้วก็การหลับนอนตายก็อยากตุ่มเนี่ยพี่น้องยองไปนเจริเป็นจังไหหุ่นเนาะทางนั้นเด้หุ่นบ่หุ่นเนาะไปายลันเท่ากับเมื่องัรนี้กาศมอบของให้เป็นที่เรียบร้อยเลยเด้อนะ เ <Okay. S 2> ป่าไฟหาโหลดแท้ okay. เอรัลต์ตอนนี้ก็ําลังคือเพื่อนเนาะไอรันนลตเ,ลเลพิ่นก็ขี่รถเร็วๆพี่น้องอทั้งนั้นก็ป่าเหมือน,นกับมาแต่หาเห็ดพี่น้องแซนบลูกอยู่นั่นกัป่าเพป็นสีพาดเป็หออหนหัวนอนเป็นป่าตอนนี้ก็มาอธิษฐานแล้วพอแบบพี่น้องไอล้ลองมันก็อยากมาหลัดเลย พี่ไอ้รัดจอดรถเข้าผีได้โดยพ่อแม่พี่น้องแม่พี่น้องคลิปพามาหันนี่ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะการใชก็ติดตาไปเชื่อมแลังเข้าที่ดีเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องโดยไปมอบของกับมอบให้เพืดเลยเด้อนะผู้ที่หน้าบอกเนาะ